สัพพสัมปติ ยา ปริตวานเมตังสเมตาพระทันตา อาวิภิตาจิตาปริตังปนันตุ สักเกกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตริเกวิมาเน อีเประเตจะคาเมตรุวนาคานิกิหาวตุมิเกเต ภุมาจยันตุเทวาชลธารวิสเมยคาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาโตเมสุนันตุ ธัมมสาวนการโรอายัมปทันตาธัมมสาวนการโรอายัมปทันตา ธัมมสาวนการโรอายัมปทันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา มิธัมมัง
สรณังคัจฉามิ
มิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสร รณัง
กาสามิ
มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สัมพุทเท ทวีสัญจะทวาทสัญจะสหัสสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัม
มันจะสัง
ขันจะอาทะเรนะนามามิหังนมคาลานุภาเวนะหันตวาสพเพอุปัฏฐเวอเนกา